สวัสดีครับ แฟ <coughs> นรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายน 2565 ครับผม 6:35 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มาเช้านิดนึงนะครับสิ่งที่ผมสนใจก็คืออยากจะนำเสนอให้กับแฟนรายการทุกท่านวันนี้คือข่าวแรงทวิตเตอร์ครับ ว่ากันว่ามีข่าวลือนะครับว่ามีการรัฐประหารในประเทศจีน สีจิ้นผิงเกิดขึ้นนะครับ เป็นข่าวลือผมก็พยายามเช็คข่าวจาก CNN France 24 NHK CNA Channel New Asia ของทางสิงคโปร์นะครับปรากฏว่าไม่เห็นเลย ก็มาเห็นใน Twitter เนี่ยครับสีจิ้นผิงเนี่ยเรามาดูกันเลยนะครับเกิดอะไรขึ้น10 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ คุณอลิสบอกว่ายังไม่ confirm ตั้งแต่ ข่าวว่อนทั่วเน็ตยามนี้สิ่งมีเจอรัฐประหารโดย House Arrest เที่ยวบินในจีนถูกยกเลิกนับพันน่านฟ้าจีนดูเบาบางลง เรากูรูการเมืองคาดว่าหลีโคหมิง จะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปย้ำยังไม่ confirm แต่จับตามองให้ดีจะมีผลกระทบต่อคริปโตเคอเรนซี และตลาดหุ้นขนาดไหนนะครับ นี่บอกนะครับบอกว่าคุณเชอร์แซนท่ามกลางความไม่ชัดเจน ท่ามกลางความไม่ชัดเจนว่าทำไมจีนยกเลิกเที่ยวบินมากขนาดนั้น มีเอกสารหนึ่งของสำนักงานการบินพลเรือนเผยแพร่เมื่อวันที่ 21 กันยาใจความคือ การจะบังคับใช้มาตรการควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวดโดย เฉพาะช่วงวันชาติจีน 1 ตุลาซึ่ง เหลืออีกแค่อาทิตย์เดียวนะครับ คุณนูลู่บอกว่ารัฐประหารเกิดขึ้นจริงไหมยังไม่รู้ถ้าไม่เกิด ประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนตุลานี้จะต้องมีเรื่องใหญ่แน่นอน ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้นำจีนก็น่าจะเปลี่ยนมูฟใหม่หรือ แผนแม่บทยุทธศาสตร์ใหม่เพราะแผนแม่บทเฟสแรกที่สีจิ้นผิง กำลังจะหมดเวลาแล้วที่ 2023 นะครับ คุณไรโนบิดบอกว่าลองเช็ค Flightradar 7 ชั่วโมงที่แล้วนะครับลองเช็ค Flightradar ของสนามบินปักกิ่ง ไม่มีเครื่องบินขึ้นลงเลยนะครับ คุณกอล์ฟภูมิบอกว่าส่วนตัวแล้วคิดว่าน่าเป็นข่าวลือมากกว่า อีกไม่กี่สัปดาห์จะมีการประชุมใหญ่ พรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้ว ถ้าเจ้าสีจิ้นผิงลงก็ใช้วิธีนี้เพราะครบวาระพอดีการยึดอำนาจโดยทหารน่าจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีแต่ทั้งนี้เกิด อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นี่ฮะอันนี้8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับอันนี้จากไทยรัฐเลยนะเรือถูก ควบคุมตัว นี่จากไทยรัฐลองเช็คข่าวจากไทยรัฐเลยนี่ฮะ สีจิ้นผิงผู้นำจีนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยฮะ หลังมีข่าวหนาหูว่าถูกควบคุมตัวรัฐประหารครั้งใหม่นะครับ ข่าวลือนี่ก็เป็นข่าวลือ เจอตัวละคุณอลิสบอกว่าดูเหมือนข่าวรัฐประหารจะมาจากคุณพี่คนนี้เมื่อวานนางโพสต์ว่ามีรถของ PLA เคลื่อนสู่ปักกิ่ง ข่าวว่า House Arrest แต่ไม่นานก็โพสต์ว่าวงในของนางบอกว่าข่าวนี้ไม่จริงส่วนสื่ออินเดียก็ประโคมข่าวสีจิ้นผิงอย่างหนัก7 ชั่วโมงที่แล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับงั้นเราตรงไปที่ ใหม่ๆเลย6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับเครื่องบินไปไหนหมดนี่ Flight Radar เราเช็คเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ครับ ผมก็ใช้ Flight Radar อยู่เป็น แอปที่ตรวจสอบเที่ยวบินครับนี่ฮะเปิดเลยอ่ะ อันนี้เวียดนามเนาะ ฮานอยค่อยๆเลื่อนนานกิง อ่ะก็นานหนิงก็มีนี่ เครื่องบินเข้าจีนก็มีนี่เห็นไหมกุ้ยหลิน หูหนาน ปักกิ่งอ่ะปักกิ่งจะอยู่ทางนี้นี่ใช่ไหม เซี่ยเหมียน ก็มีนี่ด้านบน ชิงเต่า ต้าเหลียน นี่ครับปักกิ่ง มี นี่ฮะปักกิ่ง ปักกิ่ง มีครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่ดูนี้เป็น เครื่องบินที่บินผ่านนะฮะ มี take off ไป ภายในประเทศเหมือนกันนิดนึงตรงนี้ โอเค ไม่เป็นไรเราก็เช็คข่าวกันนะครับ กลับมาที่ Twitter ดีกว่า อ่ะนี่ฮะ3 ชั่วโมงที่แล้วตอนนี้ข่าวลือว่าสีจิ้นผิงถูกรัฐประหาร เที่ยวบินประเทศจีนถูก cancel เยอะมากโดยส่วนมากมาจากอินเดียตอนนี้ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ ถ้าสีโดนทำรัฐประหารจะไปทางไหน อันนี้ ไม่ค่อยมีความรู้สึกจากข่าวนี้ ไต้หวันเตือนจีน 6 ชั่วโมงที่แล้วหาก ปิดล้อมเกาะเปิดสงครามไม่ยอมจำนน ลงทุนแมนครับลงทุนแมน ลงทุนแมนบอกว่ารัฐประหารในจีนเท่ากับ fake news รัฐประหารสีจิ้นผิง เป็น fake news ที่มาจากสื่อโซเชียลมีเดีย และประเด็นเรื่องการยกเลิกเที่ยวบินเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ ลิงก์จากภาพ ลิงก์ข้างล่างอธิบายถึงการยกเลิกเที่ยวบินที่เป็นไปปกติจากเพจ นักการบินในบล็อกดี9 ชั่วโมงที่แล้ว ล่าสุดดูล่าสุดแล้วกัน ล่าสุด3 นาทีที่แล้ว ก็ยังไม่มีอะไรออกมานะครับ โอเค ถ้างั้นก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ คงต้องติดตามกันต่อไป แล้วก็ลองดูในส่วนของ เดี๋ยวลองดูในส่วนของ Twitter ข่าวดูดีกว่า มาดูตรงข่าวดีกว่านะครับแฟนรายการครับ45 วินาทีที่แล้วนะครับ สื่อ Twitter หรือภายในแดนข่าว พนักงานข่าวสุดงงพยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศวันนี้ วันนี้วันพระวันนี้วันพระ ฐานเศรษฐกิจพยากรณ์อากาศวันนี้30 กันยาไทยมีฝนตกหนักลมแรง อาจารย์เสรีไทยโพสต์ ไม่มีอะไรเงียบๆ เจ้าพระยาระบายน้ำเพิ่ม22 นาทีที่แล้วขบวนการขาย4 คูณ 100กยศ.เปิดตัวเลขเงินกู้กว่า6 ล้านคนกว่า700,000 ล้านครับไทยโพสต์ เช็คบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไทยโพสต์ปลุกต้าน ศาลรัฐธรรมนูญ ก้าวไกลอ้างบิ๊กตู่ ได้ไปต่อ ประชาชนโกรธ วิทยาสิทธิ์บัตรทอง ไทยรัฐนิวส์รัสเซียปลดรัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมฝ่ายดูแลพลาธิการกองทัพแล้วหลังเกิดปัญหาในการจัดส่งเสบียงกองทัพ เกษียณอายุ ไม่มีข่าวสีจิ้นผิงเลยครับ ลองใช้ keyword จีนที่จีนนะจีน จีน ลองดูครับใช้ keyword คำว่าจีนนะฮะ คุณนึกว่าคนไทยที่อยู่จีนคือไม่มีอะไรแต่คนไทยไม่อยู่ในจีนมโนกันไปใหญ่35 ทีแล้วคุณสงวน จีนยกเลิกเที่ยวบินไม่ใช่รัฐประหารตามข่าวลือสาเหตุคือไต้ฝุ่นและน้ำมันขึ้น และน้ำมันขึ้น ดูแบบล่าสุดนะครับจีน ก็ ติดตามกันต่อนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแฟนรายการขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับบันทึกไว้นะครับ 6 โมงเช้า 6:46 น.อาทิตย์ที่ 25 กันยายน 2565 ครับผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ